ละโลภโกรธหลง ด้วยการปฏิบัติกรรมฐาน วันนี้จะให้คติเรื่องโลภโกรธหลง ให้ท่านทั้งหลายฟังว่าเรามานั่งปฏิบัติกรรมฐาน จะได้แก้ปัญหาความโลภความโกรธความหลงของเราได้อย่างไร ก็ติดตามฟังต่อไปณโอกาสบัดนี้ ขอเจริญพร เจริญสุขโดยทั่วหน้ากัน ณ บัดนี้ขอได้โปรดตั้งใจฟัง คำว่าใจเราจะพัฒนาตรงไหน มีโลภ มีโกรธ มีหลง แต่เรามาเจริญสติปัฏฐานสี่ นั่งกรรมฐาน จะรู้ว่าความโลภเป็นอย่างไร ความโกรธเป็นอย่างไร ความหลงเป็นอย่างไร โลภ โกรธ หลง สามเรื่องที่เราพูดมาเปลืองเวลา เรามานั่งเจริญกรรมฐาน จะรู้ว่าคนที่มีธรรมะ เขาไม่หลงงมงาย เขาจะไม่หลงไปสู่จุดมุ่งหมายของคำว่างมงาย มีความหมายมากอยู่ในพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ทุกประการ เรื่องที่หนึ่ง โลเพนะชยเตเปโต จะเกิดเป็นเปรต คือคนที่มีความโลภโทสะก็จะไปเกิดในนรก โมหะ ก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ชัดเจน ชยเตนะโตเต จะไปเกิดเป็นเปรตด้วยอำนาจโลภะ ก็เพราะอาศัยความโลภ เรื่องที่สอง โทเสนะชยเตเนรโย จะไปสู่นรกก็เพราะอำนาจโทสะ เรื่องที่สาม โมเหนะชยเตติรฉาโน จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เพราะโมหะ ความหลงเนื่องจากเรื่องที่สามนี้ล้วนแต่ให้โทษให้ทุกข์เป็นอันมาก ดังนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนให้ละเสีย ละจากโลภะคือความโลภ ละจากโลภะคือความโลภ เมื่อทำความเข้าใจอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ติดตามฟังกันย่อๆดังต่อไปนี้ อันดับแรกจะว่าด้วยเรื่องที่ควรจะละ ได้แก่โลภะคือความโลภ ตามพระบาลีที่ว่า โลเพนะชยเตเปเต จะเกิดเป็นเปรตก็เพราะความโลภ เพื่อยืนยันข้อความนี้ ก็จะขอถือโอกาสนำเรื่องมาเล่าย่อๆ ให้ฟังประกอบเสียก่อน ตอนหลังจะได้อธิบายถึงลักษณะของความโลภว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ มีมาในคัมภีร์ภูมิวิลาสินี มีใจความว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปุตสะ ประทับอยู่ที่พระมหาวิหาร พร้อมพระสงฆ์เป็นจำนวนมาก ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารถือกำเนิดเป็นขุนคลัง ทำหน้าที่จัดหาอาหารถวายพระสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้านามว่าปุตสะเป็นประธาน ต่อเนื่องด้วยพระสงฆ์เป็นจำนวนมาก ขุนคลังให้พวกญาติญาติของตนมาช่วยกันจัดอาหาร แต่เนื่องจากญาติบางคนโลภในอาหาร แอบบริโภคอาหารก่อนพระสงฆ์บ้าง บางคนก็ส่งให้บุตรภรรยาสามีที่บ้านบ้าง เอาไปแบ่งกันกินก่อนที่จะถวายพระบ้าง พวกนี้เมื่อตายไปก็ไปบังเกิดในนรก เมื่อพ้นจากนรกแล้ว ก็มาเกิดเป็นปรทัตตูปชีวิกเปรต ส่วนขุนคลังนั้นในชาติสุดท้ายก็มาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร พระองค์ทรงเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา ได้ทรงบำเพ็ญกุศลตลอดเวลา และได้สร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าด้วย วัดนี้แหละเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา เรียกว่าวัดเวรุวัน คืนวันหนึ่ง ขณะที่พระองค์กำลังบรรทมหลับสนิทอยู่ ก็ต้องสะดุ้งตกพระทัยตื่นขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงร้องอย่างโหยหวนของเปรต จึงรีบเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่เช้าตรู่ นำเอาเหตุการณ์ที่พระองค์ประสบนั้นขึ้นทูลถาม พระพุทธเจ้ารับสั่งว่า นั่นคือเปรตมาขอส่วนบุญ เพื่อความพ้นทุกข์ของพวกเขาแล้ว พระองค์ก็ทรงแนะนำวิธีที่สามารถจะช่วยเปรตเหล่านั้นให้พ้นทุกข์ได้ โดยทรงแนะนำว่าให้พระองค์บำเพ็ญบุญถวายทาน มีข้าว มีน้ำ มีผ้าเป็นต้น แล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้ เปรตเหล่านั้นก็จะพ้นทุกข์ทั้งหลายได้ พระเจ้าพิมพิสารก็ถือโอกาสอาราธนาพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์ไปฉันภัตตาหารที่พระราชวังในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ถวายภัตตาหารเสร็จแล้ว ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม มีผ้าเป็นต้นแล้ว ทรงกรวดน้ำตามบทที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่า อิทังโนยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย แปลว่า ขอส่วนทานอันนี้จงสำเร็จแก่หมู่ญาติของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอหมู่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ในทันใดนั้นเอง เปรตทั้งหลายเหล่านั้น ก็แปรสภาพ เปลี่ยนร่างเป็นเทพบุตรและเทพธิดา สมบูรณ์ด้วยข้าวน้ำ เครื่องนุ่งห่ม และวิมาน ซึ่งล้วนแต่เป็นทิพย์ทั้งนั้น เรื่องที่แสดงมานี้ สรุปแล้วมีคติสองอย่างคือ 1. แสดงโทษของความโลภ 2. แสดงอานุภาพของบุญว่าสามารถจะช่วยผู้ตายให้พ้นจากความทุกข์ได้ สมกับที่ว่า ปุญญานิปะระโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ระดับของความอยากที่จัดเป็นโลภะ ระดับของความอยาก ต่อจากนี้ไปจะได้ชี้แจงเรื่องของโลภะ ความอยากว่าอยากขนาดไหนจัดเป็นโลภะ อยากขนาดไหนยังไม่ถึงขั้นโลภะ กรุณาอยากเข้าใจไขว้เขวไปเลย ขึ้นชื่อว่าอยากแล้ว จะต้องเกณฑ์ให้เป็นโลภะไปเสียทั้งนั้น ซึ่งยังมีบางท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่มาก ที่จริง ความอยากนั้นที่เห็นกันง่ายๆ รู้กันทั่วไป ท่านจัดไว้อยู่5ระดับดังต่อไปนี้ 1. รติ แปลว่า ความชอบใจ 2. อิจฉา แปลว่า ความอยากได้ 3. มหิจฉา แปลว่า ความอยากใหญ่ 4. ปาปิจฉา แปลว่า ความอยากได้โดยวิธีเลวๆ 5. โลภะ แปลว่า ความอยากได้โดยวิธีทุจริตผิดศีลธรรม มีอยู่5ระดับด้วยกัน อย่าจำไขว้เขว อย่าแปลว่า โลภะทั้งหมดได้ ต้องแปลเป็น5ลำดับดังนี้ รติ แปลว่าความชอบใจ อธิบายว่า รติที่แปลว่าความชอบใจนั้น เช่น เห็นของสวยๆงามๆ ถูกอกถูกใจ ก็เกิดความชอบขึ้น ตัวอย่างเช่น เห็นเสื้อผ้าสวยๆ รถยนต์คันงามๆ ก็ชอบใจ นี่คือรติ อิจฉา ความอยากได้ อิจฉานั้น หมายถึงความอยากได้ คือความอยากได้สิ่งที่ชอบนั่นเอง พึงเข้าใจว่า อิจฉาในที่นี้ แปลว่า ความอยากได้ อยากมี ไม่ใช่ริษยา ซึ่งแปลว่า เห็นเขาได้ดีแล้วทนอยู่ไม่ได้ อย่าเข้าใจผิด มหิจฉา แปลว่า ความอยากใหญ่ ซึ่งตรงกับชาวบ้านเรียก คนมักมาก คนรู้มาก คนเห็นแก่ตัว คนเอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่น ต้องแปลอย่างนี้ ตัวอย่างเช่น คนที่เข้าไปรับแจกหนังสือในงาน ยกตัวอย่างที่วัด ในวัดแจกหนังสือในงานเวียนรับเสีย 2-3 เที่ยว นี่แหละ คนมักมาก เที่ยวเดียวยังไม่พอ เอาตั้ง2เที่ยว 2เที่ยวไม่พอ เอา3เที่ยว คนมักมาก เวลาทำงานก็เกี่ยงเพื่อนทำไป ส่วนตัวเองเที่ยวไปเที่ยวมา นี่คือคนรู้มาก คนรู้มากนี้ คนมักมากอย่างนั้นไม่เหมือนกัน คนรู้มากนี่มันเป็นอย่างนี้ เวลานั่งในรถในเรือ ก็เอาของมาตั้งกันท่า ซึ่งแทนที่จะได้นั่งอีก 2-3 คน ก็พยายามนั่งเสียคนเดียว นี่คือคนเห็นแก่ตัว คนเอารัดเอาเปรียบเพื่อนเป็นอย่างนี้หนอ ปาปิจฉา อยากลามก แปลว่า ความอยากลามก คือ อยากได้โดยวิธีต่ำๆเลวๆ ใครจะติเตียน ใครจะดูหมิ่นเหยียดหยามก็ช่าง ให้ตัวได้เป็นก็แล้วกัน โลภะ ความอยากได้โดยวิธีทุจริตผิดศีลธรรม คำว่าโลภะนั้นหมายถึงว่า อยากได้ในทางทุจริตผิดศีลธรรม เช่น ไปเที่ยวลักขโมย ปล้นสะดม หรือฉ้อราษฎร์บังหลวงเป็นต้น ท่านทั้งหลายควรทำความเข้าใจว่า ความอยากที่เป็นโลภะนั้น จะต้องแทรกทุจริตอยู่ในความอยากนั้น ด้วยเสมอตัวไม่มี ถ้าไม่คิดจะทำในทางทุจริตแล้ว แม้จะอยากเท่าไร ก็ไม่จัดเป็นโลภะ โทษของความโกรธ อันหนึ่ง ความโลภนี่ใช่ว่าจะให้โทษเฉพาะเมื่อตายไปแล้วก็หาไม่ ขณะยังมีชีวิตอยู่ก็ให้โทษ เริ่มต้นแต่ทำใจให้เร่าร้อนกระวนกระวายอย่างแผดเผา เพราะทำให้เกิดความตระหนี่ ไม่กล้าเสียสละ ไม่กล้าทำบุญให้ทาน บางทีก็โลภมาก เลยพลอยทำให้สมบัติเป็นวิบัติไปก็มี ตัวอย่าง ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่และลูกสาว ต่อมาพ่อตายไปเกิดเป็นหงส์ทอง ฝ่ายทางครอบครัวก็ยากจนลงทุกที หงส์ทองสงสารจึงอุตส่าห์ไปสลัดขนให้ครั้งละหนึ่งขน ให้แม่ลูกได้อาศัยขนทองคำนี้ขาย พอประทังชีวิตสืบมา ภายหลังแม่ก็เกิดโลภมาก เห็นว่าที่หงส์ทองมาสลัดขนให้ครั้งละหนึ่งขนนั้น น้อยไป ไม่พอตั้งตัว จึงปรึกษากับลูกสาว แต่ลูกสาวคัดค้านไม่เห็นด้วย แต่แม่ไม่ฟังเสียง วันหนึ่ง เมื่อหงส์ทองมาสลัดขนให้ตามที่เคยปฏิบัติมา แม่ก็แอบจับแล้วถอนขนหมดตัว แต่น่าอัศจรรย์ขนเหล่านั้นแทนที่จะเป็นทอง กลับเป็นขนธรรมดา จึงขังเอาไว้ โดยคิดว่าเมื่อขนงอกขึ้นมาใหม่ คงจะเป็นขนทองตามเดิม แต่อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หาเป็นอย่างที่เธอคิดไม่ ก็เมื่อขนงอกขึ้นมาใหม่ ก็เป็นขนธรรมดา นี่แหละตำราที่ว่า โลภมาก ลาภหาย กลวิธีปฏิบัติเพื่อลดความโลภ คนเราชอบโลภมากกันเหลือเกิน ยุคใหม่สมัยนี้ มีวิธีปฏิบัติเพื่อลดความโลภทำอย่างไร ท่านที่ได้ฟังตัวอย่าง ควรพยายามลดความโลภเสียบ้าง โดยวิธีหมั่นเสียสละ หมั่นให้ทาน หมั่นทำบุญ ท่านว่าคนที่สมบัติมากนั่น ใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไป บางทีทุกข์กว่าคนจนเสียอีก เพราะเป็นห่วงสมบัติ กลัวโจรผู้ร้าย กลัวไฟไหม้จะไปไหนก็ไม่สะดวก พะวักพะวงห่วงหน้าห่วงหลัง คนร่ำรวยบางคนไม่มีเวลาร้องเพลง เพราะคิดว่าจะหาเงินท่าเดียว เรียกว่าถมไม่เต็ม ความจริงถึงจะมีบ้านใหญ่โตสักเท่าใด ที่นอนจริงๆก็แค่4 ศอกเท่านั้นเอง อาหารก็แค่อิ่มเดียว ถึงจะมีสมบัติล้นฟ้า ตายไปก็เอาไปไม่ได้ ครั้งหนึ่ง พระรัฐบาลเถระ ได้แสดงธรรมถวายพระเจ้าโกรัพยะ ตอนหนึ่งว่า อูนะโลโก อติโต ตัณหาทาโส แปลว่า สัตว์โลกมีใจพร่องอยู่เป็นนิจ เป็นทาสแห่งตัณหา ท่านผู้รู้จึงเตือนคนที่ถมไม่เต็มว่า ความไม่พอจนเป็นคนเห็นพอแล้ว เป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การ จนคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ คือวิธีบรรเทาความโลภให้แก่เราได้ ละจากโทสะคือความโกรธ ละจากโทสะความโกรธ อันว่าโทสะตามบาลีที่ว่า โทเสนานิรยังคโต แปลว่า จะไปนรกก็เพราะโทสะ เรื่องที่จะนำมาเล่าประกอบนี้ มาจากคัมภีร์ธรรมบทขุททกนิกาย เล่าถึงนายพรานชื่อโกกะ เช้าวันหนึ่ง เข้าไปสู่ป่าเพื่อไปจับสัตว์ บังเอิญไปสวนทางเข้ากับพระเถระที่กำลังบิณฑบาตอยู่ นายพรานโกรธมาก เพราะถือว่าเป็นโชคร้าย ปรากฏว่าตลอดทั้งวัน นายพรานไม่ได้สัตว์เลย เขาก็รีบกลับบ้าน ขากลับก็ไปสวนทางกับพระเถระรูปนั้นอีก โกรธเก่ายังไม่ทันหาย โกรธใหม่ก็โหมซ้ำเข้ามาอีก จึงยุสุนัขให้กัดพระเถระ พระเถระรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ แม้กระนั้นนายพรานก็ยังไม่ลดละ เอาหอกแทงพระเถระ ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา แม้ท่านจะอ้อนวอนขอชีวิตนายพรานก็ไม่ฟัง ท่านได้รับทุกข์ทรมาน เจ็บปวดจนสิ้นสติ ถึงวาระของท่าน จีวรของท่านก็หลุดร่วงมาคลุมร่างนายพรานพอดี สุนัขก็เข้ามารุมกัดกินเนื้อเหลือแต่กระดูก พอท่านได้สติจึงให้สัญญาณกับสุนัข พอมันรู้ว่ามันกัดผิดคน เลยพากันวิ่งหนีเข้าป่าไป พระเถระค่อยๆไต่ลงมาจากต้นไม้ ด้วยความลำบากเป็นอย่างยิ่ง แล้วไปเฝ้าทูลถามเรื่องนี้ แก่พระพุทธเจ้าว่า ศีลท่านจะขาดหรือไม่ พระองค์ตอบว่า ศีลเธอไม่ขาดหรอก เพราะไม่มีเจตนา เขาทำของเขาเอง เวลานี้นายพรานก็ตายไปแล้ว ไปอยู่ที่นรกแล้วณบัดนี้ อนึ่ง โทสะคือความโกรธนี้ ซึ่งเป็นกิเลสเครือเดียวกัน เมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้ว ก็เหมือนกับโจรที่เข้ามาปล้นเอาเกราะความดีของผู้นั้นไป เริ่มตั้งแต่ทำให้ใจเร่าร้อน กระวนกระวายใจ ปิดบังสติปัญญา หมดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี พร้อมทั้งเข้าไปบังคับ ให้ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ บังคับในสิ่งที่ไม่ควรจะพูด หากระงับไว้ไม่ได้ ก็จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ถึงกับทำร้ายซึ่งกันและกัน ผลก็คือชีวิตและคุกตาราง ความโกรธไม่เคยให้คุณประโยชน์กับใครเลย มีแต่ให้โทษทุกสถานเดียว พิษของความโกรธ หากจะมีบ้างตามนิสัยปุถุชน ก็ควรจะเก็บไว้ในใจ พยายามข่มไว้ด้วยขันติ ความอดทนที่กำหนดว่า โกรธหนอ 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 คือข่มตั้งสติให้ระลึกอยู่เสมอว่า อย่าไปโกรธเขา โกรธเขา โกรธเรา โกรธเขาได้อย่างไร ขันติทำด้วยการกำหนดกรรมฐาน จะเกิดเมตตา เราระงับความโกรธได้ ก็อาศัยความเมตตาปราณี อารีเอื้อเฟื้อ ขาดเหลือคอยดูกัน ในคัมภีร์พระธรรมบท ขุททกนิกาย ท่านเล่าถึง นางอุตตราอุบาสิกา ที่ถูกนางสิริมา หญิงแพทย์สยา ที่จ้างมาเพื่อให้บำเรอสามี นางสิริมา เผลอสติเข้าใจว่าตนเป็นภรรยาของท่านเศรษฐี ก็เกิดความหึงหวง เข้าไปตักน้ำมันที่กำลังเดือด ราดลงบนศีรษะของนางอุตตรา แต่ด้วยอำนาจเมตตาจากกรรมฐาน เพราะนางนั่งกรรมฐาน ดลบันดาลให้นางปลอดภัย และไม่โกรธนางสิริมา ทั้งยังห้ามหญิงบริวารมิให้เข้าไปทำร้ายนางอีกด้วย เพราะคุณธรรมอันนี้คือเมตตานี่เอง จึงทำให้นางสิริมาได้สำนึก ตรงเข้าไปหมอบกราบแทบเท้าของนางอุตรา พร้อมกับขอโทษ แต่นางกลับขอร้องให้ไปขอโทษกับพระพุทธเจ้า นางก็ปฏิบัติตาม ฆ่าความโกรธได้แล้ว ก็ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งนั้น ด้วยการเจริญกรรมฐาน ท่านทั้งหลาย เมื่อได้พิจารณาเห็นโทษของความโกรธเช่นนี้แล้ว จงพยายามฆ่าความโกรธ ใช้เมตตาธรรมสัมมาปฏิบัติ ในการเจริญสติปัฏฐานสี่ เมตตาธรรมก็จะเกิดกับท่านทั้งหลาย ก่อนที่ความโกรธจะฆ่าเรา พระท่านว่า โกทังคตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมอยู่เป็นสุข ละจากโมหะคือความหลง ละจากโมหะ ทีนี้ก็มาถึงอันดับ3อันว่าด้วยเรื่องโมหะ ตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นตั้งไว้ในชั้นต้น โมเหนะติระฉานะโหมิ แปลว่า จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็เพราะโมหะ ความหลงงมงาย เพื่อเป็นหลักฐาน จะขอยกตัวอย่างมาประกอบ โดยนำเรื่องนางสุชาดามาเสนอพอเป็นอุทาหรณ์ นางเป็นภรรยาของมาฆมาณพ เธอเป็นคนรูปร่างสวย เธอเลยหลงไหลในรูปสวย หลงผิดคิดว่าเธอเป็นภรรยาของมาฆมาณพ ซึ่งเป็นญาติกันอีกด้วย ดังนั้นเมื่อสามีทำบุญ ภรรยาก็ได้บุญด้วย เธอจึงไม่สนใจที่จะทำบุญอะไรเลยทั้งนั้น ทั้งๆที่สามีอุตส่าห์ชี้แจงชักชวนอยู่เสมอ แต่ไม่เกิดผล ด้วยเหตุผลดังกล่าวมานี้ เมื่อเธอตายแล้ว จึงไปเกิดเป็นนางนกยาง อยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง ส่วนมาฆมาณพ ซึ่งเป็นชายหนุ่ม ที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. เลี้ยงดูบิดามารดาอย่างดียิ่ง ไม่ให้ตกระกำลำบากแต่ประการใด 2. เป็นคนสุภาพอ่อนน้อมอ่อนหวาน เคารพผู้ใหญ่ในตระกูลของตน ไม่ลบหลู่บุญคุณแต่ประการใด 3. พูดจาไพเราะอ่อนหวาน 4. พูดจาสมานฉันท์สามัคคี ไม่ยุยงให้ใครแตกสามัคคีกัน 5. ไม่ตระหนี่ขี้เหนียว หมั่นทำบุญทำทาน 6. มีสัจจะพูดจริงทำจริง ไม่โกรธใคร ฆ่าความโกรธได้ถึงจะโกรธ ในไม่ช้าก็หาย นี่คือคุณสมบัติ7ประการของมาฆมาณพ 7ประการนี้เธอก็ได้ปฏิบัติตลอดชีวิต และยังเป็นนักพัฒนา รักษาความสะอาด สร้างถนน สร้างศาลาสำหรับให้คนพักริมทาง โดยได้รับความร่วมมือจากบุคคลในครอบครัว และมิตรสหายเป็นอย่างดีตลอดมา ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลนี้ เธอจะได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ เสวยทิพยสมบัติอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ขณะที่ชาวคณะที่ทำบุญร่วมกับเธอ ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์เช่นเดียวกัน เมื่อพระอินทร์ตรวจทิพยสมบัติทุกอย่างก็บริบูรณ์ดี ขาดแต่นางสุชาดาเท่านั้น และทราบว่าบัดนี้เธอไปเกิดเป็นนางนกยาง พระองค์จึงเสด็จลงไปแนะนำให้นางรักษาศีลห้า เพราะอานิสงส์ในศีลห้าที่นางรักษา ส่งผลให้ในชาติสุดท้ายได้ไปเกิดเป็นเอกอัครมเหสีของจักรินเทวราชดังที่กล่าวมา อนึ่ง โมหะ ความหลงนี้ยังเป็นเหตุทำให้คนหลง ทำกรรมหนักขึ้น ถึงขั้นอนันตริยกรรมได้ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ ฆ่าผู้มีบุญคุณได้ ตัวอย่างของพระโมคคัลลานะ ในอดีตสมัยท่านยังเป็นหนุ่ม ได้ภรรยาที่นิสัยไม่ดี คอยยุยงสามีให้เกลียดบิดามารดา ซึ่งตาพิการ ด้วยความหลงภรรยา เลยลวงเอาบิดามารดาไปทุบเสียในกลางป่า กรรมอันหนักนี้เองติดตามท่านมาตลอดเวลา จนถึงชาติที่เป็นพระโมคคัลลานะ กรรมนั้นยังแฝงมาอยู่ในรูปของโจร500 มาฆ่าท่านจนเข้าสู่พระนิพพาน นี่แหละส่งผลแห่งโมหะความหลง ขึ้นชื่อว่าความหลงแล้ว ไม่มีดีทั้งนั้น ไม่ว่าจะหลงรัก หลงชัง หลงลูก หลงหลาน หลงสมบัติพัสถาน หลงอำนาจวาสนา หลงยศถาบรรดาศักดิ์ ความหลงเหล่านี้แหละ ทำให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมความแก่ ลืมความเจ็บ ลืมความตาย ลืมบุญกุศล ลืมกระทั่งตัวเอง ท่านเปรียบคนหลงเหล่านี้ว่า เหมือนไก่อยู่ในเข่ง ที่เขาขังไว้เพื่อฆ่าเป็นอาหาร แต่ไก่เหล่านั้น หารู้ไม่ว่า ในเวลาไม่ช้า ก็จะต้องโดนเชือดคอแล้ว ไก่เหล่านั้นยังทะเลาะวิวาทจิกตีกัน ยังโก่งคอขันเอกอีเอกเอกอยู่ ความสำเริงสำราญอย่างคึกคะนอง แต่ช่างเถอะ นั่นเป็นเรื่องของไก่ ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนอะไร ส่วนคนเรานี้หนอ ผู้มากด้วยความรู้ มากด้วยคงแก่เรียน ก็ยังเต็มไปด้วย โลภะ โทสะ โมหะ อย่างน่าสมเพชเวทนา ยิ่งนักหนอ ที่จบลงไปแล้วนั้น เป็นลิขิตของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องสุขใจที่ได้ฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกทิวาราตรีกาล สวัสดีค่ะ